เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมากรมศิลปากรได้ค้นพบวัตถุโบราณสำคัญที่วัดธรรมจักรเสมาราม อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างการขุดเจาะเพื่อปรับปรุงระบบความชื้นใต้ดิน ทีมนักโบราณคดีกลับได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ที่ความลึก 1.3 เมตร พวกเขาได้พบภาชนะดินเผาเก่าแก่ ซึ่งภายในบรรจุเครื่องประดับโลหะโบราณถึง 33 ชิ้น โดยประกอบด้วย ทอง เงิน สำริด รวมถึงแหวนทองและต่างหูเงินทรงห่วงเกลียว ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับที่เคยพบในแหล่งโบราณคดีทางภาคใต้ของไทย แต่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเกิดขึ้นอีกครั้งในวันที่ 30 เมษายน ใต้พื้นดินด้านหลังพระเศียรขององค์พระนอน พวกเขาได้พบแผ่นโลหะ 3 รายการที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไทย โดยรายการที่ 1 เป็นแผ่นทองคำดุนภาพพระพุทธรูปอายุราว 1,300 ปี ที่มีขนาด 8 x 12.5 เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิบนฐานบัวที่มีพระพักตร์สงบนิ่ง พระเนตรเหลือบต่ำ พระหัตถ์อยู่ในท่าปางแสดงธรรม ด้านข้างแผ่นทองมีรูขนาดเล็ก ซึ่งคาดว่าเคยถูกห้อยหรือผูกไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รายการที่ 2 เป็นแผ่นชิน หรือโลหะผสมตะกั่วและดีบุก ดุลภาพพระพุทธรูปยืนตรง ขนาบข้างด้วยเทพบริวาร มีลวดลายศิลปะแบบทวารวดีชัดเจน ซึ่งคล้ายกับแผ่นดุลจากวัดพระประโทน จังหวัดนครปฐม รายการที่ 3 เป็นก้อนดินปริศนา ซึ่งภายในฝังแผ่นโลหะจำนวน 3 ชิ้น สลับชั้นกับแผ่นปูนบาง โดยขณะนี้นักโบราณคดียังอยู่ระหว่างตรวจสอบวัตถุโบราณทั้งหมด ซึ่งขณะนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย เพื่อทำบัญชีตรวจสอบอย่างละเอียด และดำเนินการอนุรักษ์ตามหลักวิชาการ นี่ไม่ใช่แค่การค้นพบทางโบราณคดี แต่คือการเปิดหน้าประวัติศาสตร์อีกบทที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นดินไทยมานานกว่า 1,300 ปี